อืมมันเหมาะค่ะเพราะว่ามันมันเหมาะเพราะว่าเราได้ฟังอาจารย์ด้วยเหมือนกับว่าอาจารย์พูดไปแล้วก็ฟังตาม เพราะว่าคอร์สแรกเราก็ได้เราก็ได้พูดไปแล้วเราได้อ่านไปแล้วพอมาคอร์สสองเราได้ฟังได้พูดด้วยอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะอาจารย์
เนาะอืมเหมาะแล้วแหละ
มันก็เหมาะ
มันเป็นคอร์สที่มันเป็นคอร์สสุดท้ายมันต้องเข้าสู่ skill การไปใช้เลย อ่า มันต้องเป็น skill ที่เอาไปใช้ได้นะครับ
ค่ะใช่
เอาในส่วนคุณอ่าชยการเป็นยังไงเล่าสู่ครูฟังหน่อย แบบเอาแบบ real ๆ เอาแบบ real ๆ เอาแบบจริงๆ เอาแบบ real ๆ
เรียวเรียว
ไม่ใช่อวยอวยไม่ใช่อวยอวยกันนะไม่ให้อวยกัน
เรียวเรียวเลยคือต้องพยายามมากกว่านี้
อ่า เป็นยังไงเล่าเล่าสู่ฟังหน่อยเอาอยากฟัง แล้วการสอนอยากปรับอะไร อยากปรับยังไงมันจะดีขึ้นสำหรับคุณ
ไม่ไม่ต้องปรับอะไรเลยอาจารย์อาจารย์ทำอะไรให้ดีหมดเลย
โอ้สุดยอดครูดีใจจังนะลูกศิษย์ทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลย
ดีหมดแต่ ลูกศิษย์จะพยายาม
เออค่อยๆค่อยๆพูดไปตามอืมค่อยๆพูดไปตามอ่า ซึ่งซึ่งคิดว่าถ้าถ้าฟังแบบนี้สักสามสี่รอบคิดว่าจะจะจะเข้าใจจะสร้างประโยคเองได้ไหมจะพูดออกมาจากหัวได้ไหม
น่าน่าจะเข้าใจนะ
เออ because อย่า
เข้าใจ
น่าจะเข้าใจเนาะแล้วถือว่าสนุกไหมหรือว่าต้องกินยาพารา
เข้าใจเหรอ
หรือว่าต้องกินยาไมเกรน
มันก็สนุกค่ะอาจารย์
คิดว่ามันมันความสนุกมันได้ไหมวันนี้
อาจารย์เรียวๆก็คือสนุกทุกคอร์ส
สนุก
โอ้สนุกทุกคอร์ส
ใช่
สนุกทุกชั่วโมง
สนุกทุกชั่วโมงโอ้ครูโทนี่มีความ
อาจารย์
สนุกทุกชั่วโมง
สุขจริงๆคุณตาอืมครูโทนี่มีความสุขมาก
อาจารย์รู้ไหมว่าตา อาจารย์รู้ไหมว่าตาน่ะติดเรียนกับที่อื่นอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะมันมันเหลืออยู่แค่เจ็ดครั้ง
เออได้ข่าวอยู่ ข่าวแว่วๆอยู่
ใช่ทีนี้ว่า ดีเอายังไงดีว่าจะเรียนเนี่ยมันก็ซ้ำกันก็เลยเอาดีกว่าถ้างั้นก็พอดีไปขอเขาว่าขอเลื่อนเวลาเรียนได้ไหมเป็นตอนเช้าเขาก็บอกว่าไม่ไม่ได้
อ่า
อ่าถ้าเกิดไม่ได้ไม่เป็นไรเลื่อนไม่ได้ก็อ่ะก็เรียนกับอาจารย์โทนี่แล้วกัน
อืม
<laughs> ก็เลยมาลงเรียนกับอาจารย์
โอ้สุดยอดขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะครับเพราะว่าก็ก็เข้าใจถ้าที่จริงมันโรงเรียนก็อยากให้เรียนทุกที่แหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าเออมันมันเป็นจุดที่ต้องเลือกแล้วเหมือนเหมือนที่ผมว่าไปฆ่าตัวตายนั่นแหละคนอยู่ในเมืองอ่ะจะไปฆ่าทำไมทางเลือกมีตั้งเยอะก็ว่าใหม่หาทางออกสิพวกอยู่บ้านนอกเขาไม่มีหรอกที่เขาจะคิดฆ่าตัวตายไงใช่ไหม
แล้วก็ ที่ตัดสินใจ คือคือที่จองเพราะว่าลืมดูเวลานึกว่าอาจารย์โทนี่สอนเวลากลางวันเหมือนเดิมที่ตาสะดวกก็คือตอนเวลากลางวัน
อืมมันปิดเทอมไง มันปิดเทอมอืม
เออนั่นแหละดอกนั้นก็เลยลืมดูเวลาก็เลยจองตั้งแต่วันแรกที่เขาบอกจองก็เลยจองเลยพอจองเอ้ามันตรงกันเลยทำยังไงดีก็เลยโทรไปถามเขา
อืม อืม
อืมคุยกับแอดมินน้องแอดมินเขาก็แนะนำ
เราเราทำไมไม่งดเขาไว้ก่อนแล้วพอเสร็จคอร์สครูโทนี่ค่อยไปเรียนให้เขาจัดให้ใหม่
เหมือนกันเขาก็จัดเวลาของเขาแล้วเหมือนกันนะคะอาจารย์เขาก็เหมือนแล้วเขาจัดของ
อืมก็ยากเนาะ เป็นอาจารย์ต่างประเทศไหมของคุณตาน่ะต่างประเทศไหม
ใช่ใช่ค่ะก็ ใช่ใช่ค่ะที่ที่ตาเล่าให้ฟังนั่นแหละเป็นอาจารย์ต่างประเทศ
อ่าก็ค่อยก็ค่อยไปค่อยๆหาโอกาสใหม่ตอนนี้ก็ให้เขาเข้าใจแหละว่ามันติด ครูโทนี่มีความสุขมาก
ค่ะอะไรมาของอาจารย์
ทำงานแล้วมีความสุขเพราะว่าเห็นลูกศิษย์อย่างนี้แหละ
<chuckles>
ลูกศิษย์ก็ไม่รู้ว่าอ่ามันดีจริงหรือเปล่าหรือว่าอวยครูโทนี่ก็ไม่รู้
ค่ะ
เออหลากหลายมาก
ไม่อวยค่ะอาจารย์
เออ
ส่วนใหญ่แล้วตาก็จะเป็นคนตรงๆตรงไปตรงมานะว่าถ้าเกิดไม่ได้เราก็เรารู้ว่าถ้าเกิดเรียนแบบนั้นเราเรียนไม่ได้จริงๆเพราะว่าให้เราพูดพูดไม่ได้ก็อย่างเงี้ยอ่านก็ยังแทบจะไม่ได้นะไม่รอดเงี้ย
ครับ อืม อืม
เราจะให้ไปเรียนแบบพูดไปเลยเราก็เรียนไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะก็เลยมาทางอาจารย์โทนี่เพราะว่ามันสนุกแล้วก็ไม่เครียดที่ตาตัดสินใจเรียนที่เนี่ย
อืม อืมอืม
อืมก็เลยต้องเรียน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปรับเอานะคุณตาค่อยปรับเอาเดี๋ยวก็ดีเนี่ยคุณชยาการก็ว่ามีความสุขตลอดเนี่ยการมีความสุขมันต้องได้ล่ะคนมีความสุขแล้วไม่ได้อังกฤษมันเป็นไปไม่ได้นะครับเออมีความสุขมันต้องได้
อือฮึ
เออใส่เข้าไปนิดหนึ่งครับคุณชยาการ
ชุดแรก
อ่า
อาจารย์ชุดแรกกลุ่มกลุ่มของ ของพี่อะ
อืม
เรียนคอร์สสองกันไหม
เดี๋ยวนะครับพูดใหม่ครับ
ในกลุ่มในกลุ่มของที่เรียน
อ๋อเขาว่าเขาจะเรียนอยู่แต่ว่าเขาจะเรียนหลังจากอ่าเขาจะเรียนสักระยะหนึ่งเขาเว้นระยะไว้เขาจะเรียนอยู่
คอร์สแรก อ๋อไม่
แล้วก็มีมาอยู่
ยังไม่ได้ลงเรียน
อ่าก็มีอยู่ก็ไปลงคอร์สเดี่ยวคอร์สอะไรด้วยไม่ใช่แค่นี้นะก็ไปไปเอาคอร์สเดี่ยวด้วยคอร์สเดี่ยวที่เป็นคอร์สเป็นคอร์สเดี่ยวอะครับก็ไปลงคอร์สเดี่ยวคอร์สคู่ด้วยไม่ใช่คอร์สสองมันอาจจะเป็นคอร์สคู่ที่เขาจะเลือกเอาอะนะเขาไม่อยากเรียนคอร์สหลายคนอย่างเงี้ยอยากเรียนแบบเนี้ยสองคนอย่างเงี้ยเขาอยากเรียนสองคนแบบเนี้ย ที่มีอยู่ครับมีอยู่ กระจายกันไปนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ว่ามุมมองของคนว่าจะเอาแบบไหนที่มันจะโอเคประมาณนั้นครับ แต่ว่าลูกศิษย์ก็รู้สึกว่า ก็จะตามคอร์สแต่บางครั้งก็จะติดแต่จะมาลงทีหลังก็มีบางคนก็จะมาลงทีหลังก็ตามอยู่ตลอดนะครับก็มีก็มีก็มีนะครับแต่ว่าพูดเยอะจริงๆไหมคอร์สนี้ได้พูดเยอะจริงๆไหม
เยอะเยอะ เยอะ
เออพูดเยอะเลยนะครับ
ประมาณคอร์สหนึ่งสองสองชั่วโมงของคอร์สหนึ่งอ่ะ
เออ โอ้พูดเยอะจริง
สองเท่า
คอร์สนี่ถ้าพูดแล้วต้องไหลอะครับเหมือนน้ำมันไหลอ่ะเราต้องไหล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 มันต้องไหลเลยมันต้องไหลครูโทนี่ต้องไหลเพราะว่าครูโทนี่ไม่ได้เตรียมสคริปต์มาครูโทนี่ต้องเอาความ
สองเท่าของคอร์สหนึ่ง
real ๆความเป็นธรรมชาติสู้กันกับลูกศิษย์คือหมายความว่าช่วยกันคิดอ่ะอ่าถ้าว่าพูดอยู่ไร่อยู่
อืม
<chuckles>
นาก็ต้องจินตนาการว่าตัวเองไปอยู่ที่นั่นถ้าพูดถึงการไปเที่ยวก็ต้องจินตนาการว่าไปเที่ยวนะถ้าถ้าจะไปเที่ยวก็ต้องจินตนาการแบบนั้นถ้าทำธุรกิจก็จินตนาการธุรกิจอ่าต้องไปอย่างนั้น
<chuckles>
นะครับอยู่ในอารมณ์นั้นถ้าจะไปโรงแรมไปอะไรก็ต้องจินตนาการอ่ะอ่าประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปเพราะวันนี้ถือว่าให้ไปฝึกอ่านให้คล่องนะครับฝึกอ่านให้คล่อง
ดีดี ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอ่านได้ดีมากคุณคุณชยการเห็นไหมว่าคุณตาอ่านได้เพราะมากเลยเพราะไหม
ค่ะเหมือนนักข่าวเหมือนข่าวเลย
เพราะมากเพราะมากตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยได้นะคุณตาก็ไม่ค่อยได้อ่านเหมือนจะได้แต่ว่ามันก็ยังไม่ถูกเพราะว่าหลายคำมันเพี้ยน
ยิ่งไม่ได้เลย
นะคุณตาอ่านเพราะแล้วก็อ่านได้จังหวะลงจังหวะถูกอยู่
ไม่
ถูกอยู่เป็นส่วนใหญ่คือดีเลยแหละในในลักษณะที่แบบว่าภาษาพัฒนานะครับภาษาก้าวหน้าเขาเรียกว่าภาษาก้าวหน้าหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เออภาษาพัฒนานะครับ
อืมค่ะ
อืม ถือว่าโอเคเลย พอฟังเสียงตัวเองแล้วคุณตาก็จะมีความสุขนะ พอไปเปิดฟังเสียงตัวเองก็จะมีความสุขนะครับ แล้วก็ฝึกพูด
ใช่ค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเป็นตัวเอง
อ่า
<chuckles> เพราะปกติถ้าเกิดทุกปกติก็จะ I live in the small city in the อยุธยา
อ่ามันจะออกไปไทยๆไปเลยเออเป็นคำเป็นคำไป เออ สุดยอดนะครับ
<chuckles> จะ
นะ เยี่ยมยอด
ขำตัวเองอยู่เหมือนกัน
ถือ ถือว่าชั่วโมงแรกวันนี้สนุกนะครูโทนี่สนุก
<chuckles>
สนุกตรงที่ว่าสนุกในความเยอะนะ มันเยอะอยู่แต่มันสนุก สนุกในความเยอะนะครับ เออ สนุกในความเยอะ
เดี๋ยวเราต้องสนุกกับความพยายามอีก
ลงให้หมดเลยอ่า อ่า พวก traffic พวกอะไรเราก็ต้องฟังเขา pollution อากาศเป็นพิษเราต้องเอาหน่อย commit suicide ฆ่าตัวตาย อ่า we have no choice พวกเขาไม่มีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาอ่ะ
I live in เห็นไหมดูตรงนี้นะ I live in I live in the ต้องกัด the small city in Ayutthaya province where it is far from Ayutthaya province about twenty twenty นะครับ ไม่ใช่ twenty นะ twenty นอนหนู twenty
ไม่
twenty twenty ไม่ใช่ตี้ twenty
ทเวนเน
twenty กิโลไม่ใช่ใช้คำว่ากิโลกิโลเร็วๆ kilometers kilometers
กินแล้ว
คีคอควายสลีแต่เป็นกิโลเร็วๆ เชื่อมไป kilometers yeah kilometers yeah I live in the small city in Ayutthaya province where is far เราย่อตรงนี้
ไม่ได้
เราใช้คำว่า it แล้วก็เติม s ลงไป เราย่อเอาได้ตรงนี้ where is far from is far from Ayutthaya province to is uh where is far from Ayutthaya province about twenty kilometers I live here since ต้องออกสอเสือตรงนี้ since since I was born ต้องออกสอเสือให้ได้ I was born with
ไอ้
เอาไปลิ้น with with my family yeah with my family yeah อ่า with my family ถ้าอยากขยายอีกก็ with my warm family ครอบครัวที่อบอุ่น with my warm family ครอบครัวที่อบอุ่นของฉัน with my warm family yeah อ่า my warm family yeah หรือว่า with my big family ครอบครัวใหญ่ของฉัน ถ้าไม่อยากบอก warm เราก็ใช้ big ขยายไป big family with my big family my home is a small home บ้านของฉันก็เป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ near the long river and mountain so we are we are ก็ย่อเป็น we are we are แล้วก็ย่อเป็น we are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  the farmer ก็คือพวกเราเป็นชาวนา and gardener In our large large แปลว่า big นะครับ large แปลว่า big large land อยู่บนที่ดินผืนใหญ่ของพวกเรา Our แปลว่าพวกเรา Our large land ที่ดินผืนใหญ่ของพวกเรา Behind มา our home อยู่หลังบ้านของพวกเรา โอเค We grow พวกเราปลูกปลูก We grow many plants พวกเราปลูกพืชหลาย ๆ พืชมาก many kind ใช้คำว่า kind ก็ได้หลายชนิด many kind of plants. We grow many kind of plants พวกเราปลูกพืชหลายชนิด ปลูกพืชหลายชนิด and take care of many animals แล้วก็ดูแลสัตว์หลาย ๆ ชนิดนะครับ หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ สัตว์ หลาย ๆ สัตว์นั่นแหละ อ่าหรือบอกว่า many kind ก็ได้ อันนี้ kind อันนี้ก็ many อ่า many kind อันนี้ก็ many อ่า many animals. For example ตัวอย่างเช่น buffaloes, cows and chickens. Yeah. In the garden อยู่ในสวนเนี่ย I have ในสวนมีอะไร I have a big pond for taking care of fish อ่าสำหรับดูแลปลา and duck เอาเป็ดด้วย เพราะว่าเป็ดมันต้องลอยน้ำ fish and duck ใส่เป็ดเข้าไปด้วยเพราะเป็ดต้องไปลอยน้ำนะครับ ต้องไปกินหอยนะครับ duck We are เนี่ย we are เนี่ยย่อเป็น we are we we are so happy to live here ฉันมีความสุขมาก ๆ เลยที่ได้อยู่ที่นี่ So ซึ่ง อ่า it's very different ใช้คำว่า it's very ก็ได้ It's very different เราใช้ so เยอะไป Is it it is ย่อเป็น is it is มันก็คือ it เติม s เป็น it's very different from the big city life มันเป็นวิถีชีวิตที่ต่างจากเมืองใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็ I love it อ่าคือคือคือ I love it so much. I love it so much อ่า I love it so much อ่า I love it so much อ่าอ่า I love it so much นะครับ
ลอง
คุณชยาการลองอ่านไหมคุณชยาการลองอ่านไหมอ่าลองลองลองเอาคุณตาอีกรอบหนึ่งที่ผมปรับเสียงแล้ว ปรับตรงไหนตรงไหนแล้วคุณปาลองปรับอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเห็นภาพอ่ะลองอีกสิ
I live in the small city in Ayutthaya province. Where is from Where is far from Ayutthaya province about twenty kilometers.
Twenty ใช้ twenty นอหนู
I live
twenty
twenty kilometers.
Yeah.
I live I live there since I was born with my family.
Yeah.
My home is a small home near the long river and the mountains.
Yeah.
We are the farmer and gardener in the in our large land behind my home.
Yeah.
We grow many plants and take care of many animals. For example, buffaloes, cow, and chicken in the garden. I have a big pond for taking care of fish. We are so happy to li- live here, so it's very different from the big city. I love it so much.
ว้าว สุดยอดมาก The big city the big city อ่า from the big city อ่า from the big city life อ่า I love it so much. I love it so much. อ่า I love it so much. Yeah, I love it so much. I love it so much. ฉันรักมันมาก ๆ เลย I love it so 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 much ใส่อารมณ์เข้าไปก็ใส่ so หลาย ๆ รอบ I love it
So much.
so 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 much ได้นะครับ นี่คือใส่อารมณ์
I love so
อ่า แบบเป็นธรรมชาติ
much.
I love it so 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 much เนี่ยได้นะครับ
I'm off track. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?